โอเคไม้กันละ เรียบร้อยไปหมดเลยครับ อืม What เดี๋ยว เกมบั๊กเหรอเนี่ย What กู ทิม ลองหนไม่ได้อะไรเนี่ย เออเออ เออ ทิม เออ เกมบั๊ก What the fuck is going on What um guys เอ่อ เชี่ยละ อะไรวะเนี่ย กูกูเล่นกายไม่ได้กูกดอุ้มไม่ได้ไม่ อ่าช่วยที กูกดเล่นกายไม่ได้ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับเกมใดที่ถูกเจียวเกมดูที่ถูกใจและเกมใดที่เชื่อเกมดูที่ใช่กับ Dead by Daylight อีกเช่นเคยวันนี้ข้าได้มา กับตัวละครที่มีชื่อว่า The Wraith สำเนียงของข้าอาจจะแปลกไปเยี่ยงนักแต่ว่าอย่าได้ตกใจไปเลยข้านั้นอยากลองพูดอะไรใหม่ๆดูบ้างอยากลองเปลี่ยนสำเนียงและก็สรรพนามของข้าดูบ้างเท่านั้นเองท่านไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวอีกสองสามคลิปกูก็กลับไปเหมือนเดิมเลยสัตว์อ่าข้าหยอกหยอกและในวันนี้ข้าได้แต่งตัวเป็นธีมชุดไทยเออมันก็ชุดไทยนั่นแหละ อ่าชุดไทยแบบมีวัฒนธรรมฮาโลวีนก็ได้เอาเป็นว่าวันนี้ข้าจะมาเล่นตัวละครนี้เพื่อทดสอบดูว่าตัวละครนี้มันยังน่าเล่นอยู่หรือไรหลังจากที่ตัวละครนี้โดน nerf เรื่องระยะเวลาในการพุ่งหลังจากที่ออก phase นั่นเองเอาเป็นว่าเราไปดู perk กันก่อนดีกว่านะขอรับ perk ของข้าที่ข้าได้ใช้นั้นก็ไม่ยากเลยเอาเป็นว่า perk ของข้าก็มีการแทรกแซงเสื่อมทรามของพระแม่อ้วกและผู้คลั่งความกลัวของ พ่อเดโมแล้วเพลงกล่อมเด็ก ของพ่อตัวตลกและอย่างสุดท้ายนั่นก็คือรักตัวกตายของแม่หมอ ของข้าที่สุดที่ ส่วน add-on ก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละด่านเอาเป็นว่าคงถึงเพลาแล้วที่เราจะต้องไปออกรบ ถ้างั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า อ๋อแมน และเอาด่านยากมาให้ แววสุดน่าสะพรึงใจ ทำไมรอยมันมั่วจังวะ <laughs> ตีไปก่อน หวังว่าตานี้จะ ไม่มีอะไรให้บักนะ นั่นจนได้ โอ้ยไม่โดนแล้ววะน่า ผี W แล้วมา คุยแล้ววะเนี่ย อยู่ไหนก็ทางตันนะเพื่อน ไม่ได้หลอกฟงหลอกไฟอะไรเลย แพ้ผี W ไง มาปุ๊บก็มาถึงเลยมา เอาไปก่อนนอนละ หนึ่งเป้ง สัตว์ กูบังไม้เพื่อน แจ๋ว กูผี W แล้วนะ อย่าหลงไฟ โชเซียแล้วเราห้ามหลงไฟเราอะ โชเซียแล้วต้องอย่าหลง อย่าลังเลแม้แต่เพียงก้าวเดียวกูเคยบอกมึงไปแล้วทุกครั้งอะทุกคลิปอะเวลากูเล่นตัวเนี้ย นั่นไงกูว่าแล้ว ทุกครั้งเลยทำไมต้องเอาด่านยากมาเล่นให้กู ทุกครั้งเลยทำไมต้องเอาด่านยากมาเล่นให้กูด่านยากมาเล่นให้กูด่านยากมาเล่นให้กู ไม่เข้าตุ๊กตาหน่อยเพื่อน เข้าไม้ข้างหน้าก็มีนะ อืม โนประทัดเว้ย เอา อือหือ แล้วอย่างเฮี้ยเลย เราต้องให้เครื่องนั้นเสร็จนะคุมโซนนี้เอา ไปดูเครื่องนั้นกัน เครื่องนี้ยังพังอยู่ แต่เครื่องตรงกลางเนี่ย คือแบบห้ามเสร็จ โอเค โอเค เครื่องนั้นเสร็จแล้ว เราก็มาตรงนี้ได้ Are you sure about that? โอ้โห มัน มันคว่ำแบบ ไม่สนใจอะไรเลยอะ ไล่คุณดีกว่า ไล่คุณสนุกกว่า เอ๊ะ ผีคุมเครื่องดีกว่า ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ กูเห็นนะ กูพังไม้ตรงนี้อ่ะ เราอะยังไงดีเราอะ ไม่ทัน ก็ยังดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังกัน ถ้าซ้ำได้คนหนึ่งเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ เฮ้ย อาจารย์เคนจิไปไหนแล้วเนี่ย ทำไม เจอแต่ save me save me มะนาว อะไรวะเนี่ย ผมกลับไปคุมเครื่องนะ ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ ซ้ำคุณดีกว่า คุณเนี่ยไม่น่ามีพิษมีภัย กูจะเป็นผี W แล้วนะ หน้าต่างเยอะเหลือเกิน สัตว์หน้าต่างจะเยอะไปไหนเนี่ย ไป ตรงนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่มีใครเราต้องหาเครื่องที่เยอะที่สุดให้ได้อะ นี่ ไปก่อน อ๋อนี่อาจารย์เคนจิ เราเจอเมื่อวันนั้น สวัสดีอาจารย์เคนจิ What the fuck อะไรวะเนี่ย อาจารย์เคนจิมีลนๆนะ ทันวะท่าน โทษที กูจะป้องเป้งป้องเป้งเป็นไอติมแล้วเนี่ย มีคนมาแตะเครื่อง แสดงว่ามีคนรอช่วยอาจารย์เคนจิอยู่ ไม่ธรรมดา ดูเหมือน แม่สามหางสีลูกล้ำน้ำแดงนี่น่าจะ มีพรสวรรค์ใช้ได้นี่ และเองจะไปไหน เองจะไปไหนงั้นหรือ คิดว่าเองจะหนีข้าได้งั้นเหรอ ไม่มีทาง ลูกศิษย์ ไม่ตายยากก็ไปอ๋อลืมไปเขาแตะเครื่องเราไม่มีตายยาก วิ่งมาเพลินเลยนะ เครื่องนี้ก็ใช้ได้ ไม้ตรงนี้เขาเก็บไว้นะเหมือนเขาเล่นเป็นนะเนี่ย ดูเหมือนแม่ยายจากลูกศิษย์น้ำแดงจะไม่ให้ข้าช่วยเจ้าเลยนะหรือ เออ ถ้ากูไม่ติดแง่งนั้นก็โดนมึงไปแล้วเพื่อน แต่มันติดแง่งนั้นไง <coughs> ดูเหมือน เจ้าจะเพ่งจิตไปที่พลังกายของข้ามากเกินไปนะ แม่เสียหลิวเออร์ ดูเหมือนสำนักวางของ หวังเปาลูกศิษย์น้ำแดงจะเก่งอะไรได้เพียงนี้ ช่างน่าภูมิใจยิ่งนะ แม่เสี่ยวเออร์ แม่เสี่ยว ข้าพังไม้ก่อน แถวนี้แหละ เหมือนมีคนไปช่วยแล้วนะ นี่จริงด้วย คนที่ช่วยเป็นอาจารย์เคนจิงั้นหรือ น่าเลื่อมใสช่างน่าเลื่อมใส What the fuck กูปล่อยมึงก่อน มึงมีแทงหลังกูรู้ <laughs> ข้าจะปล่อยให้ แม่ยายลูกศิษย์น้ำแดง ผิดหวังกับเราได้อย่างไร What กูก็นึกว่าเข้าหน้าต่างอีเวน มันร้ายเหมือนกันนี่หว่า ปล่อยให้เจ้าได้ไปช่วยเพื่อนของเจ้าก่อนแล้วกัน ท่านพ่อทัพเกนจิ ข้ารู้ ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดและไม่ต้องการสิ่งใด มันก็ติดไว้หลายที่เหลือเกินนะมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ย โอเค อ่ะเจ้า แม่หวังลูกศิษย์น้ำแดงข้าคิดถึงเจ้ายิ่งนัก เจ้าเป็นอะไรบ้างไหม ข้ารักเจ้านะหวังเสาเอ้อหวังซีโส ซื้อเก๋เล่าไก่ พูดเหี้ยอะไรเนี่ย ข้าว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เป็นแน่แท้ มีห่างไปไหนไกล เจ้าพวกลูกศิษย์หวังน้ำแดงเหล่าเอ้อ พวกมันมีพิษภัยที่ร้ายแรงยิ่งนะ มันจะรีบไปไหนเนี่ย รีบเอาโล่อะ หลอกไม่หลอก ด่านเหี้ยอะไรเล่นยากชิบหาย เจ้าทูลขอข้ามาไม่ใช่หรือ ว่าให้ดูแลเจ้าน่ะ แล้วกระไรเจ้าถึงหนีข้าล่ะ หวังลูกศิษย์น้ำแดง อืมโอ้ตายยาก ช่างเก่งยิ่งนะ แต่ข้าว่าเจ้าน่าจะแพ้ภัยตัวเองนะ ท่านหวังลูกศิษย์น้ำแดง บาย ข้าขี้เกียจหาอีกคนนึงแล้วล่ะ เจ้าจะลงท่อเจ้าก็ลงไปเลย ข้าไม่เกรงกลัวหรอก ไม่กระเกียด เชี่ยอะไรเนี่ย บาย หวังลูกศิษย์น้ำแดงเจ้านี่ก็เก่งชิ่งนะ ข้าละเป็นปลื้มใจจริงๆ แข็งแกร่งมากท่านอาจารย์เกนจิ จีจีไปแล้วกัน ว้าวดันเกม ดันเกมกูเกมแล้ว รอเหี้ยอะไรล่ะเกมดิไอ้สัสดันเกมก็เกมดิ อืม โบ้งหัวไปทีนึง ด่านเกมมาด่านมาเยอะนะครับด่านนี้ โอเค ขอบคุณมาก มึงรู้จักสีเสี่ยวเออปะ สีเสี่ยวเออคล้ายสีเสี่ยวหีอะ คล้ายๆกัน ประมาณนั้นแหละ พูดอะไรของแม่งวะเอ้ยมานี่ โอเค เอาแล้ววางโทเทมพร โทเทมอีพร สวัสดี สวัสดี ติดทารินาโนโฟเบียไป สวัสดี เจ้าพลาดอะไรไปหรือเปล่าแม่ยาหยี โอเค ถือว่าเจ้าก็มีฝีมือใช้ได้ ข้ายอมรับ แม่นางเก่งกาจมาก และข้าก็ขอบใจเจ้ามากที่เจ้าลงมาใส่ข้า ข้าไม่เอาแม่นางคนนั้นก็ได้ข้าเอาเจ้านี่แหละ ไอสัตว์ มึงดื้ออ่ะมึงเปรี้ยวอ่ะไอสัตว์ มึงเปรี้ยวไอสัตว์ ไป หนึ่งแต้ม โหโทเทมพรน่ารำคาญมาก หาใครไม่ได้หรอกท่าน อะไรของมึงเนี่ย งั้นกูซ้ำคุณมึงดีกว่า มีใครจะรอส่องไฟข้าไหม ไม่มี เจ้า ลูกศิษย์น้ำแดงคนนี้ช่างเก่งกาจยิ่งนักข้ากลัวไม้ตรงนี้เหลือเกิน มันสามารถล้มใส่ข้าได้ทุกเมื่อเวลาทุกครั้งข้าทำไมต้องมาแขวนที่นี่ด้วย ข้าก็ไม่เข้าใจหรอกท่าน ท่านคุณ เปรี้ยวไอสัตว์มึงเปรี้ยวเหรอฮะ มึงเปรี้ยวเหรอ ไม่ต้อง ไม่มีใครซ่อมกันแล้วกูว่า ยังติดตะตึงซึ้งใจอยู่เสมอ <laughs> อะไรวะเนี่ย อืม กูไม่เอามันหรอกกูเอามึงเนี่ยแหละ ดูเหมือน อ่ะติดทานาทารินาโนโฟเบียป่ะ เข้ามาตราจิตไปเลยนะ เอ้ยเอาว่าถือว่าเล่นเป็นไอ้นี่ ข้าว่าข้าลงไปจัดการ ชิบหายละ อืม มึงจะไปไหม ไปไหมไปไหมฮะ ฮะ ฮะ โอเคดี ดูเหมือนเจ้าก็พึ่งพาได้นี่ ข้าเจ้าเป็นสาวขอนแก่น เฮ้ยคนนี้เล่นเป็นคนนี้เล่นเป็น คนนี้เล่นเป็น ติดทารินาโนโฟเบียไปก่อน ข้าต้อง หยุดยั้ง อ๋อเจ้านี่เอง เพราะว่าลูกศิษย์น้ำแดง มึงจะหยุดเล่นอย่างนี้ได้หรือยัง ข้าชักวิบแล้วสิ เจ้าก็ล้มไปตรงนั้นก่อนแล้วกัน หาไม่ได้หรอกท่าน นี่ท่านเป็นอะไรกับข้า ท่านเป็นอะไรกับข้า <sighs> กูเหนื่อยกับมึงเหลือเกินมึงเอาเลย กูเอามึงดีกว่า มาเลยมาเลย เอาเลย ช่วยกันเลย ช่วยกันให้เสร็จไปเลย ได้ ได้เลย ไม่เอามึงหรอก ได้เสมอเพื่อน ทุกครั้งได้เสมอ ไป ทุกครั้งข้าได้เสมอ ข้ารู้ข้าเป็นข้าเห็นทุกอย่าง What มีคนใกล้ตายถึงสองคนเลยนะท่าน อืม สมควรแล้วมึงอะ มึงเปรี้ยวเหรอไอสัตว์ โอ้ ห้องใต้ดินอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลดอก ท่าน ท่านขุน ขุนเขา เบาปัญญา ข้ารู้เลยว่า มีคนมาด้วยกันถึงสองคน เพราะแบบนี้จะให้เป็นใครไม่ได้ดอก ไม่โดนด้วยท่าน <laughs> งั้นข้าว่าข้าไปดีกว่า ข้าจะไม่ไปไหนจากเจ้าหรอก ท่านขุน เออ ขุนเขา ทีมให้สติทีม ฮัลโหลทีม ตีให้ล้มไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ ข้าขอจับเจ้ามาแขวนอีกรอบนึง เพราะข้ารู้สึกว่าเจ้าไม่อยู่ เพื่อให้เจ้านั้น ไม่ต้องทำอะไร ท่านคือใคร อ๋อ ท่านขุนเขา ข้าเจอท่านแล้ว ท่านขุนเขา อ้าว ไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไร ข้าจะจัดการท่านเองท่านขุนเขา ดูเหมือนท่านขุนเขาก็จะมีเกินมีดีเหมือนกัน แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ดอกท่าน เอาละท่านขุนเขา จบเรื่องกันทีท่านขุนเขา เอาละเอาละจะจบเกมแบบไหนล่ะ เดี๋ยวให้ข้าฆ่าเจ้า หรือทำอะไรกับเจ้าดี แล้วเจ้าทำอะไรเจ้าทำไปอย่าง เออ เจ้าทำอะไร ท่านขุน กลับมานี่ ท่านขุนเขา เจ้าทำกระไดข้าไม่ได้หรอก ข้าติดเนื้อโทษที ข้าติดเนื้อน่ะ ก็เนื้อมันหน้าตาจะประมาณนี้แหละท่าน ข้าขอบใจท่านมาก ท่านขุนเคล้า ที่ช่วยข้า ลาก่อนท่านขุน ท่านขุนเคล้า ข้ารักเจ้าเหลือเกิน ขอบใจพวกเจ้ามาก ท่านขุนเคล้า ท่านขุนเคล้าเบาปัญญา ลาก่อนนะท่าน ข้าจะคิดถึง ข้าหมายถึงข้าจะคิดถึงเจ้ามาก ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> พวกขุนเขา ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปจบและไม่จบด้วยนะครับ ใครที่ดูจบแล้วแล้วไม่จบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปไม่เป็นเวลานะครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่รอดูผมก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รอดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณมากครับ